ขายของยากจะมีเงินทุนไปจ่ายเจ้าหนี้หรือเปล่าจะพอหรือเปล่าพรุ่งนี้จะมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไหมจากที่เราเคยขายได้เยอะๆแต่ตอนนี้มัน ได้นิดนิดนึงอ่ะ มันก็เลยแบบโอ้ ลูกก็ต้องไปโรงเรียนนะ อย่างปลาหมึกอ่ะขึ้นทีนึงก็ต้องหลายบาทเลยนะอย่างลูกชิ้นก็ขึ้นที5 บาทเชื้อเพลิงถ่านก็ขึ้นหลังๆมาน้ำตาลด้วยเพราะว่าพี่ใช้ทำน้ำจิ้มหวานน้ำตาลก็ขึ้นถ่านก็ขึ้น เอาง่ายๆขึ้นทุกอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งคนซื้อเหมือนกับจากเอา10 ไม้ก็เหลือ5ลดครึ่งเลยนะ แม่ค้าเราอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องหันหน้าเข้าไปพึ่งพวกที่แบบ รายวัน พี่อ่ะโดยดีอ่ะรายวัน120นะ บอกเลยว่า120หนักอยู่นะของมันขึ้นแล้วเราต้องเอามาหมุนค่าใช้จ่ายอยู่ทุกวันทุกวันอ่ะ มันไม่ค่อยได้ จริงๆอันนี้ออกจากใจเลยนะออกเรื่องหนี้รายวันเนี่ย แก้ยังไงก็ไม่หาย สำหรับตัวพี่ ช่วยมาดูแลเรื่อง หนี้นอกระบบให้หน่อยอะค่ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแม่ค้าหรือว่าแทบทุกเจ้าเลยต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบ เพราะว่าบางทีหนึ่ง ค่าครองชีพต้นทุนเนี่ยมันสูงถ้าเป็นไปได้นะตึงราคามันก็ดีนะหนูอย่างน้ำตาลเนี่ย ปัจจัยบางทีนึงล่ะมันไม่ใช่มีแต่ร้านพี่ร้านเดียวเนาะร้านอื่นมันก็มีมันก็ขึ้นมาเหมือนกัน อยากให้รัฐจัดสรรให้มีที่รองรับสำหรับแม่ค้าให้หน่อยค่ะมันไม่ใช่ตัวเราแค่เดือดร้อนมันเดือดร้อนหลายๆเจ้าอยู่อะค่ะดูราคาที่มันไม่แพงเกินอะจัดให้มันที่ดีๆกว่านี้หน่อยนึงไม่ใช่ว่าเอาเราไปอยู่ในป่าไปอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนเดินเงี้ยอยากให้จัดที่แบบดีๆแล้วก็ราคาถูกๆหน่อยนึงก็ได้